สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังจะมาคุยกันถึงระบบออนไลน์นะคะ เรากำลังเจอไวรัสโควิดมาจู่โจมถึงโลกเรานะคะ เป็นทั่วโลก นั่นหมายความว่าโลกกำลังบีบ บีบ บีบนะคะ บีบนะคะ ให้ทุกคนทำงานบนโลกออนไลน์ แล้วโลกออนไลน์มีอะไรบ้างล่ะที่คุณคิดว่าคุณจะทำได้ ไปยืนไลฟ์ขายของเสื้อผ้ารองเท้า หมวก ดีไหม ดีไหมคะ หนึ่ง ต้องลงทุน อย่างน้อยๆ หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น เพื่อไปซื้อสินค้าล็อตใหญ่ๆมา เพื่อมาแข่งขันกันว่า เฮ้ย ร้านนั้นก็ถูก ร้านนี้ก็ถูก ร้านนั้นก็ถูก แล้วฉันจะซื้อยังไงดีวะ ถูกไหม เออ หรือ เอ๊ะ หรือว่าฉันจะไปขายข้าวแกง ตอนนี้ไวรัสโควิดมาขายก็ไม่มีคนซื้อนะ เออ หรือเราจะไปทำธุรกิจสักตัวหนึ่งเป็นแบรนด์ของเราเอง ตายแน่นอน ตายแน่นอน เพราะฉะนั้นเราต้องจับกระแส ซึ่งเป็นธุรกิจที่อะไรที่ปังนะคะ อะไรที่มันปัง ตอนนี้ระบบออนไลน์ออกมาค่อนข้างเยอะ หลายบริษัทออกมาตีกันเยอะแยะมากมาย พี่เป็นคนหนึ่งซึ่ง โอ้โห มันเยอะ ไม่เป็นไรค่ะ สมัครแม่งไปหมดเลย เพราะมันฟรีนะคะ เพราะมันฟรี หนึ่งอย่างที่เราทำได้คือหนึ่ง สมัครทุกบริษัททุกแบรนด์ สมัครไปก่อนนะคะ ไม่เป็นไร เพราะว่ามันไม่ได้เสียตังค์ สมัครไปก่อนแล้วเราค่อยๆดูว่า เฮ้ย อันไหนมัน work เว้ย อันไหนมัน work อันไหนมันดีเว้ย คุณต้องซื้อสินค้ามาทดลองนะคะ ว่าสินค้าของเขาดีจริงไหม เช่น พี่ทำของ ที เอส ดับเบิลยู นะคะ มีสินค้าตัวนี้เรียกว่าว่านทิพย์ เรียกว่าพฤกษาทิพย์ ไม่ใช่ว่านทิพย์ ว่านทิพย์คือเป็นเจลล้างหน้าอยู่ในห้องน้ำนะคะ อันนี้เป็นพฤกษาทิพย์ คือเป็นตัวบำรุงหน้า มีผงทองคำ มีว่าน ว่านเยอะเลยไหม เป็นเส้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 น คุณมองเห็นไหม เส้นเส้นเส้นนะคะ แล้วมันช่วยบำรุงหน้า ต้องซื้อมาทดลองเพื่อให้รู้ว่า เฮ้ย มันดีจริงไหม เพื่อเราจะได้ตอบโจทย์กับลูกค้าได้ นั่นคือความจริงใจที่เราพูดออกไปจากใจนะคะ วันนี้คุณจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่คุณก็ต้องทำแบบนี้ แต่วันนี้วันนี้พี่จะมาพูดถึงระบบ ที เอส ดับเบิลยู แม่งดียังไง มันดียังไงนะคะ ที เอส ดับเบิลยู มีสินค้าตอนนี้เริ่มเข้ามาทยอยเข้ามาค่อนข้างจะเยอะแล้วนะคะ เราอยากจะบอกคุณว่าสิ่งที่เริ่มใหม่ใช่ว่าจะไม่ดี ถูกไหม เพราะมันเป็นธุรกิจออนไลน์แบบใหม่ ธุรกิจแบบออนไลน์แบบทั่วๆไปคือซื้อมาขายไป เช่นคุณไปซื้อสินค้ามาล็อตหนึ่ง สมมติเป็นเสื้อนะคะ แบรนด์แบรนด์หนึ่ง คุณต้องเหมาเป็นกระสอบ เพื่อได้ราคาที่ถูก แล้วคุณต้องมายืนไลฟ์ทีละตัว ตัวนี้สีเหลืองค่ะ ไซส์ เอส ค่ะ หน้าอกเท่านี้ค่ะ ความยาวเท่านี้ค่ะ ใช่ไหม รอว่าใครจะ เอฟ เรา คุณต้องไลฟ์ทุกวัน คุณต้องทำแบบนี้วันละสี่ชั่วโมง ถูกไหม หรือสองชั่วโมง สามชั่วโมง สี่ชั่วโมง คุณถึงจะมีลูกค้า และถามว่ามันมีจุดอิ่มตัวไหม มีสิ เพราะเสื้อผ้าซื้อไป จะใส่กี่ปี จะใส่กี่เดือน ถูกไหม คุณก็ต้องหาลูกค้าใหม่ ลูกค้าใหม่ ลูกค้าใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ วันนี้เราทำแบบใหม่ คือเราเป็นแค่คนหาลูกเหมือนหาคนหรือหาลูกค้ามาอยู่ในระบบแค่นี้ ส่วนสินค้าที่จะมาขายให้เราครูสีตาเป็นเจ้าของบริษัทเป็นเจ้าของแบรนด์เขาเป็นคนหาสินค้ามาเสิร์ฟให้เรา นั่นหมายความว่าลูกค้าที่เข้ามาเขาจะไม่ได้ซ้ำว่าเฮ้ยก็กูไม่อยากได้เสื้อแล้วว่ะถูกไหมกูไม่อยากได้กางเกงแล้วว่ะ สินค้ามันจะเปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยคือมันไม่ได้เปลี่ยนมันจะเพิ่มขึ้นอ่ะยกตัวอย่างสมมติตอนแรกสมมตินะคะมีว่านทิพย์กับพฤกษาทิพย์อ่ะตัวต่อไปเป็นฟองน้ำนี่ให้ดูนะคะ นี่เป็นฟองน้ำ อ่ะตัวต่อไปเป็นอะไรนะคะเป็นตัวเมทออ่ะตัวต่อไปเป็นอะไรเป็นอาหารเป็นโปรตีนนะคะซึ่งเป็นอาหารครบห้าหมู่เนี่ยค่ะสินค้าจะอยู่ในของเราเรื่อยๆนั่นหมายความว่าครูสิตาจะเอาสินค้าเข้ามาในระบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเหมือนเรามีหน้าร้านซึ่งเราไม่ต้องเป็นผู้ไปหาและเป็นผู้ลงทุนถูกไหมถ้าสมมุติเราทำเองคุณคิดว่าคุณต้องไลฟ์สดขายแบบเนี้ย กี่ชั่วโมงไลฟ์สดขายฟองน้ำเนรมิตกี่ชั่วโมงคุณถึงจะได้สินค้าแบบเนี้ยหรือคุณจะต้องลงทุนไปซื้อสินค้าแบบเนี้ยมาสต็อกไว้ที่บ้านลงทุนแบบเนี้ยมาสต็อกไว้ที่บ้านกี่ชิ้นกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านถูกไหมแต่วันเนี้ยมันทำงานเป็นระบบออนไลน์แบบมีระบบซึ่งหน้าที่ของคุณไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องแพ็คของไม่ต้องส่งของคุณมีหน้าที่คือหาลูกค้าโยนเข้ามาในระบบแล้วถ้าสมมติลูกค้าอยากเป็นเหมือนที่เราเป็นนะคะอยากจะขยายว่าเฮ้ยฉันอยากมีลูกทีมฉันอยากมีอะไรบ้างเขาก็เข้าไปเรียน คุณไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ คุณว่าง่ายไหม ระบบนี้เรียกว่าระบบ TSW รวยงงๆในดงเงินไม่ผิดที่คุณไม่รู้จักเพราะมันเพิ่งเปิดได้ประมาณสามเดือนนะคะสามเดือนได้มั้งเออนะคะสามเดือนถามว่าวันนี้คุณหมอกับด็อกเตอร์เข้ามาทำแล้วนั่นหมายความว่าต่อไปคุณหมอด็อกเตอร์เขาจะบอกต่อ คุณหมอกับด็อกเตอร์ไหมพอถ้าวันนี้คุณเป็นคุณครูที่เกษียณแล้วหรือว่าตอนนี้เป็นคุณครูที่รัฐบาลสั่งว่า เปิดเทอมเดือนกรกฎาคมอยู่ว่างๆทำอะไรคะคุณครูขาอยู่ว่างๆก็มาสมัครสิคะเออมาสมัครทำ TSW แล้วก็ขายให้ใครอะคะขายให้คุณครูเพราะมันเป็นสินค้าที่ซื้อกินซื้อใช้แล้วหมดไป แบบเนี้ยใช้แล้วหมดไหมคะหมดต้องซื้อซ้ำไหมคะซื้อซ้ำนะคะแต่เสื้อผ้าไม่ซื้อก็ได้นะคะไม่ใส่ซ้ำก็ได้มะเออมันยังไม่ขาดมันยังดีอยู่ก็ใส่ได้มะเออเพราะฉะนั้นมันเป็นสินค้าที่ใช้ไปหมดไปครีมบำรุงผิวแป้งเอ่อแป้งพับอย่างเงี้ยเออลิปสติกแบบเนี้ยหมดไหมหมดนะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องจับสินค้าที่มันเป็น แบบนี้นะคะแต่ลูกค้าเราจะหมดไปไหมไม่หมดมีแต่เพิ่มเพราะคนที่รู้และบอกต่อรู้และบอกต่อนั่นหมายความว่าถ้าสมมติว่าวันนี้คุณ กินไก่ย่างอยู่เจ้าหนึ่งโอ้โห ย่าง ย่างดีมากย่างเนื้อหนังกรอบมากน้ำจิ้มเด็ดมากคุณอยากบอกต่อไหมบอกแต่สิ่งที่คุณได้คุณได้ค่าแนะนำไหมไม่ได้แต่วันนี้ถ้าคุณทำงานออนไลน์แบบมีระบบกับ Teacher Star ไอ้แต่ ที เอส ดับเบิลยู คุณสามารถบอกต่อแล้วคุณได้ ค่าแนะนำดีไหมคะค่าแนะนำมันมาจากไหนมันมาจากการที่ครูสิตาเอาระบบเครือข่ายเข้ามา mixing ด้วยนั่นหมายความว่า mix แบบไหนเอาแบบเอาแบบข้อดีของเครือข่ายเข้ามาเกี่ยวนั่นหมายความว่าครูสิตาเอา เหมือน step นะคะ เขาเรียกนะตำแหน่งนะคะแต่ครูสิตาตั้งเป็นเล็กกลางใหญ่แล้วก็ วี ไอ พี แค่นี้แค่สี่ตำแหน่งสี่ตำแหน่งมันต่างกันยังไงทุกตำแหน่งได้สินค้านะคะทุกตำแหน่งแตกแตกต่างกันตรงที่ว่าคุณลงทุน สามพันห้าร้อย เรียกว่า small ใช่ไหมคือเล็กคุณจะได้ค่าแนะนำนะคะจากคนที่คุณแนะนำมาคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากอันนี้ สองหมื่นแปดพัน คุณจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากอันนี้ ห้าหมื่นห้าพัน คุณได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากอันนี้ วี ไอ พี คือสูงสุดแล้วนะ ได้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถามว่าคุณอยู่ตำแหน่งนี้คุณสามารถปรับมาเป็นตำแหน่งนี้ได้ไหมได้นะคะแต่ตำแหน่งนี้ไม่ต้องปรับแล้วคุณจะอยู่ตลอดชาตินะคะอยู่ตลอดชาติไปเลยนะคะไม่ต้องมาซื้อแบบเฮ้ยฉันอยู่ครบหนึ่งปีฉันอยู่ครบหนึ่งเดือนแล้วต้องอัพไหมไม่ต้องละค่ะอยู่แค่นี้คือจบ ดีไหมดีแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าสมมติว่าวันนี้พี่เป็น วี ไอ พี พี่เป็น วี ไอ พี ปุ๊บพี่ไปแนะนำคนมาเขาปิดอยู่ที่ สามพันห้าร้อย พี่จะได้จากเขา ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะได้จากเขาเสร็จ คนนี้ เฮ้ยไปบอกใครใครก็สนใจใครก็สนใจเขาปรับเป็น วี ไอ พี ปรับได้ไหมได้เขาปรับเป็น วี ไอ พี ปุ๊บพี่ได้จากเขา ยี่สิบ สองเปอร์เซ็นต์ พี่จะได้จากเขาอีก หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท จากที่เดิม เจ็ดร้อยห้าสิบ ไม่เกี่ยวแล้วคะไม่เกี่ยวแล้วนะ <laughs> ถ้าปรับปุ๊บพี่ได้เลยนะคะพอได้จากเขาเสร็จ อ้าวเขา โตเองขยายเองไปต่อลูกต่อหลานเหลนโหลนลืออะไรเต็มเลยเห็นไหมนั่นเสน่ห์เอาเครือข่ายเข้ามาลูกหลานเหลนโหลนลือห้าชั้นของเขาเราได้ไหมได้แต่ไม่ได้เป็นตัวเงินได้เป็นไมล์สะสมไมล์สะสมเอามาทำอะไรได้มาสามารถแลก gift voucher ได้แลกทองบ้านแลกทองได้แลกรถได้แลกบ้านได้ นั่นหมายความว่าโครงสร้างยิ่งขยายคุณยิ่งใหญ่คุณยิ่งรวยถูกไหมเขาถึงได้เรียกว่ารวยงงๆในดงเงินเพราะฉะนั้นเราอยากสนับสนุนเขาไหมเหมือนเราขายก๋วยเตี๋ยว เฮ้ยทำไมมันขายเหมือนเราเฮ้ยเราขายลูกชิ้นทำไมมันขายเหมือนเราแต่ตอนนี้ไม่ใช่ขายค่ะลูกขาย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 เพราะเราได้ด้วยถูกไหมยิ่งขายยิ่งรวยเขายิ่งรวยเราก็ยิ่งรวยเพราะฉะนั้นเราจะสนับสนุนกันถูกไหมเออ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อีกดีอย่างหนึ่งคือชีวิตคนเราต้องตายไหมพี่ห้าสิบห้าแล้วโอเคอีกหก อีกสักประมาณหกสิบอายุหกสิบตายแต่สิ่งที่เราภูมิใจว่าเฮ้ยอีกห้าปีกูลุยทำ ที เอส ดับเบิลยู รวยงงๆในดวงเงินเดือนหนึ่งกูรับเป็นสิบล้านยี่สิบล้านเสียดายเสียดายทำไมไม่ต้องเสียดายค่ะเพราะเป็นมรดกตกทอดให้ลูกให้หลานให้เหลนให้โหลนให้ลือเราได้ ยันโคตรเง่าเลย โคตรดีไหม เพราะฉะนั้นใครที่โคตรเก่ง หรือใครที่หาคนเก่ง ใครที่ทำระบบเครือข่ายเก่งนะคะ คุณมาทำแบบนี้แล้วคุณจะร้อง อย่างนี้เลย ดีดนิ้วเลยว่า เฮ้ย ทำไมง่ายจังวะ ทำไมแม่งง่ายจังวะ เพราะคนของคุณมีอยู่แล้ว ถูกไหม คุณแค่ดึงมันอยู่ในระบบ ซื้อกินซื้อใช้คุณก็รวยตายแล้ว ถูกไหม คุณตายไปลูกหลานเหลนโหลนหรือคุณก็สบายด้วย โอเคไหม เพราะฉะนั้น วันนี้พี่บอกได้เลยว่า โลกออนไลน์แม่งเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ไม่ว่าธุรกิจอะไรก็แล้วแต่มันจะต้องมาอยู่ในมือถือหมดเลย ขนาดหมูปิ้ง หมูย่างเมื่อกี้พี่ดูทีวีมา ยังต้องมาขายออนไลน์เลย ถูกไหม แล้ววันนี้ถ้าสมมติเราทำงานออนไลน์แบบมีระบบ ซึ่งพี่บอกคุณว่าหน้าที่ของคุณคือแค่หาคน คือหาลูกค้าแค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดคุณขายหมูปิ้งแบบออนไลน์คุณต้องทำอะไรบ้างคะ เสียบหมู แพ็คของไปส่งของทำทุกสิ่งเอฟจริงๆกับเบลอาจจะไม่ได้ทำเสียบหมูเองคุณอาจจะหาพนักงานมาทำแต่คุณก็ต้อง control พนักงาน คุณต้องจ่ายเงินเดือนพนักงาน คุณต้องไปเสียภาษีเยอะอะถูกไหมแต่อันนี้ไม่ต้องทำอะไรค่ะ ภาษีบริษัทก็จ่ายให้นะคะ ส่งของบริษัทก็จ่ายให้ ไม่ <laughs> ใช่ไปทำให้นะคะ ส่งของแพ็คของบริษัทหาให้ สินค้าจะเข้ามากี่ตัวกี่ตัวคุณสิตาก็หาให้ นั่นหมายความว่าเรานั่งอะไรคะ บอกต่อ นั่งแค่บอกต่อ หน้าที่เราคือบอกต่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 อก็คือหาคนแค่นั้นเอง เขาจะเอาไม่เอาไม่ต้องซีเรียสค่ะ เพราะเราถือว่าเราเอาสิ่งที่ดีๆมาบอกเขาเหมือนวันนี้พี่ๆมาบอกคุณ คุณจะเอาหรือไม่เอามันสิมันอยู่ที่คุณตัดสินใจ อยากรวยหรืออยากจน หรืออยากจะอยู่เฉยๆแล้วแต่ วันนี้ถ้าเกิดคุณมองกลับนะคะ รัฐบาลประกาศให้ ห้าพัน ถ้าสมมติเราโมแต่นั่งคอยนั่งคอยเมื่อไหร่เมื่อไหร่กับวันนี้ถ้าเฮ้ยเราก็มีมือ เฮ้ยเราก็มีสมอง เฮ้ยเราก็มีตังค์สามพันห้า ทำก่อนเลย ถ้ามันได้ก็ได้ ถ้าไม่ได้ไม่ได้ก็เรื่องมัน แต่กู โหได้เป็นแสนละ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เอา <laughs> เออ นะคะ โอเคไหมนะคะ วันนี้ ไม่รู้จะพูดยังไงว่าบนโลกออนไลน์ หรือในในยุคนี้โลกมันแบบ มันเหมือนพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยแบบ โดยการเอาโควิดมามาเปลี่ยน ถ้าเกิดคุณมองเห็นนะว่า มันจะทำยังไงให้โลกออนไลน์ หรือว่าธุรกิจไปอยู่ในมือถือให้หมด ถ้าพูดอย่างเดียว มันอาจจะไม่เกิดผล โควิดก็เลยมารวมพลังให้ว่าอ่ะ จับให้แล้ว <laughs> เร็ว รีบเปลี่ยนนะคะ เออ แบบนี้เลย รีบเปลี่ยนนะคะ ถ้าเกิดคุณคิดบวก คุณก็จะได้สิ่งที่คุณปรารถนา บ้านรถเงินทองเหรอ คุณก็ได้ ได้แล้วทำอะไร แบ่งปันสิคะ ทำบุญสิคะ สร้างวัด สร้างโรงเรียน สร้างโรงพยาบาลนะคะ สร้างเอ่ออะไรนะ สารปฏิบัติ สถานสถานที่ปฏิบัติธรรม โอ้ อีกเยอะนะคะ ที่ ทุกคนยังขาดแคลนเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเฮ้ยกูรวยแล้วกูไม่ทำ รวยแล้วรวยอีกแล้วก็รู้จักแบ่งปันตายไปจะได้เกิดเป็นนางฟ้านางสวรรค์ <laughs> โอเคไหมเออโอเคไปแล้วนะคะใครสนใจหรือบอกไปใครสนใจนะคะสามารถคลิกเข้าไปใต้วิดีโอนี้นะคะไปสมัครหรือไปสอบถามก่อนได้นะคะว่าเฮ้ยหนูฟังพี่คนนี้เขาพูดแล้วเป็นแบบนี้ไปได้จริงไหมเฮ้ยอย่างนี้จริงไหมนะคะคุณสามารถเช็คได้เพราะว่าลิงก์ที่พี่แปะให้เป็นลิงก์ของบริษัทซึ่งพี่สมัครเป็นสมาชิกแล้วเป็นตัวแทนแล้วคุณสามารถเช็คได้เลยว่าเฮ้ยนางปริศนาปีชาวัยมันเป็น สมาชิกจริงไหมมันมาพูดจริงไหมมันโกหกจริงไหม <laughs> เออนะคะไปตรวจสอบได้เลยนะคะหน้าแบบนี้ไม่โกหกค่ะเพราะเด็กติดกันนะคะโอเคเนาะไปแล้วค่ะ โชคดีรวยๆเย้